มีแอปทางรัฐแล้วเผลอลบออกและลืมรหัสผ่านจะต้องทำอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ แอปทางรัฐของเรานะครับก็เป็นที่โด่งดังที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอปทางรัฐนะครับ มันก็เลยโด่งดังเป็นซูเปอร์แอปไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีแอปทางรัฐแล้วนะครับแต่เราดันเผลอลบแอปออกและลืมรหัสผ่านด้วยเราจะต้องทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ Cyber Channel จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาแก้ปัญหานะครับเมื่อเราลืมรหัสผ่านเข้าใช้งานแอปทางรัฐนะครับ ให้เรานะครับไปที่แอปทางรัฐนะครับแล้วก็กดตรงที่เข้าสู่ระบบ จากนั้นนะครับให้เรากดลืมรหัสผ่าน แล้วก็ใส่หมายเลขประจำตัวประชาชนของเรานะครับแล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางในการตั้งรหัสผ่านใหม่ให้เลือกโทรศัพท์มือถือนะครับ ระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะครับมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐนะครับให้เรานะครับนำรหัส โอ ที พี มากรอกแล้วก็กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ จากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ โดยต้องใส่นะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับและตัวเลขผสมกันนะครับถ้าเราใส่รหัสมีความปลอดภัยสูงนะครับจะมีเครื่องหมายถูกต้องสีเขียวด้านล่างนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็กดตกลง จากนั้นนะครับระบบก็จะนำพาเราเข้าสู่ระบบนะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของเราแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราตั้งรหัสพินหกหลักนะครับเพื่อเข้าใช้งานแอปทางรัฐครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งรหัสใหม่เท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่สมัครแอปทางรัฐเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ดันนะครับไปเผลอลบแอปออกนะครับสามารถทำได้วิธีนี้นะครับง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ